สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลาอยู่คิริมาสุโขทัยครับ กับเขยอุบลคนไกลบ้านครับพี่น้องเป็นอีกช่องหนึ่งของยูน่ากับตาวีนะครับผมมีอยู่สองช่องครับผมกับบรรยากาศครึ้มๆพี่น้อง ครับมาเบิ่งน้ำกันครับ มาลุ้นน้ำกันเป็นจังได
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว เอ้า
โอ้โห ปลาขยง
ปลากระแยงพี่น้องเอ้ย
สองตัวเลย
ยกคนเดียวพี่น้องเลย
ไม่มีใครเลย
ไม่มีไผเลย
<laughs> เงียบเชียว
เป็นพากันไปทางอื่นหมดแล้วครับ
<laughs> เขาหนีไปทางหม่องไม้กันหมดละ
เพราะว่ามันปลามันไม่ค่อยติดนะครับมันจะได้รอบละโตสองโตสิพี่น้อง
เขาไม่เพลินไม่เพลินปลาหน่อย
เดี๋ยวผมนี่จ่อว่าปลากระแยงนี่นะครับ ดูเลยครับบรรยากาศพี่น้องเลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
<laughs> นั่นไหม มันจะตกปะตกบ่รู้
จ่อปลาคน
แต่ลมเย็นๆมันมาอยู่ไม่แน่เนี่ย
แต่ลมมันมากนี่ครับ ลมพัดมาจะได้เทียกับเย็นเติบอยู่ครับผม
มันตกหมองอื้อแล้วล่ะแต่ที่นี่มันไม่รู้มันจะตกตอนใดบุ
มันปลาขึ้นสวยๆสินะครับ แต่ปลากระแยงมันติดตลอดนะครับพอได้อยู่ หายไป2-3 เทื่อก็กลับมาติดอีกนะครับแต่ปลาสอยปลาอื่นยัง บ่ค่อยปานใดฮะ
นี่มันทันได้เห็นขึ้นอยู่ ดึงแล้ว
ถึงเราบอกเอ้า
อื้อนี่ไง โอ้ตัวนี้ไหม
โอ้ยปลาสอยพี่น้อง สอยหัวแข็งนี่นะครับ
ต้องรุ่นนี้
ปุกอยู่ครับ อันนี้เอา8 ศอก 2 เส้นเครื่อง N20 ลงพี่น้องย่อนี่ครับ
<laughs> อย่ารู้หรือได้
หาอยู่ยังหมานอยู่พี่น้องยังหมานอยู่ใส่ก่อนเอามือคูดไว้แล้ว
<laughs> คน
สังเกตแต่ย่อพี่น้องติงหรือบ่ติงติงหรือบ่ติง
ถึงแล้ว
นี
นั่นเด้
่
ตึกตึกตึกอยู่
ตัวนี้ตัวหน่อยคะกันไปครับ
แล้วแต่จังหวะ มาแล้วหนึ่ง
หัวเสียบตัวหนึ่งเลยพี่น้อง ตรงกลางมีมั้ย นี่
นี่โอ้ยนี่ก็เสียบคือกัน
เสียบ
เสียบไปครึ่งตัว
หัวเสียบต้องผีพี่น้อง
มุมนู่นพอดี ดูได้ปืด <laughs> อะไรนะ ยอขายไม่ใช่แล้วพ่อหลานดิ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
โอ้โห
โอ้สองตัว
ตัวใหญ่พี่น้อง
รับโทรศัพท์กันเด้อ อือหือเด็กน้อยทำ
เด็กเรียนแซวพี่น้องเลย เอาโดดโซ่เลยนะ
<laughs> นี
นี่เด้
่ เดโซเล่เดโซเล่เอาตัวใหญ่ๆแว่ตูมมัน
อยู่ไก่โรงเรียนนะผม
อยู่หลังโรงเรียน <laughs> คลองอยู่หลังโรงเรียนนั่นเอง เด็กนักเรียนเซลนู่นมาเรียนกันตรงเด้งวงเบ้งอยู่นะ อาคารเรียนนั่น มีการเซล โอ้ <laughs> คิดว่าไม่มีปลาแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่โดดอะ
บ่ติงเลย
ยอไม่มียุบมียับเลย จะพ้นน้ำแล้วโดดตูม
จอบเอาคือเก่าพี่น้องยกเร็วบ่ได้
ดึงแล้ว นั่นเด้ <laughs> อย่ายุบยั่ว
มันไปกันยังพี่น้อง ดึงจังซี่
ใส่ลูกนุ่น
เป็นจังซี่เลยพี่น้อง
ใส่ลูกนุ่นเนี่ย
ปลาสอยมากปลาแย่งก็สิหายครับ
ยับ
ปลาแย่งมากปลาสอยก็สิหายพี่น้อง
แปลกนะของนี่เนาะแท้ที่จะมาพร้อมๆกัน
ใส่หัวแข็ง
อืม สองตัวเลยบ่ หนึ่ง <laughs>
บ่โดดบ่หยังพี่น้องเลยไข่เต็มท้องอยู่ครับ ปุ๊บอยู่
แทดขึ้นมาเลย ดึง
ถึงแล้ว
งอ
คูเลยพี่น้องรอบนี้
ดึงแล้วดึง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  อันเด <laughs> ยอจึกจึกจึกเยอะ
ดูมันสียักโตนะพี่น้องเอ้ย อันยอดตีงเลย
ถ้ายอยกยกยกนี่แม่นเนี่ย
ยักโตเนาะสลัง
อย่างน้อยก็หนึ่งแล้ว
ยอดตีงบ่หลอดนี่ตึงตึงบ่ ตึงอยู่พี่น้องตึงแล้วตึงแล้ว มาอีกแล้ว รุ่นแต่ยอดสิติงบ่ติงอะนะ
21 นาทีละ
30บ่
มาแล้วหนึ่ง
โต ข้างในมีบ่
<laughs> มีอีก เอาตัวนี้ก่อน
เจอข้างในพี่น้อง เห็นไปว่าอะไรมันเกี่ยวอันนี้นะแห้งนะครับเกี่ยวไอ้
เคี่ยวอยู่
เงียงขึ้น แดนมาส้นบ่ลึก
ไม่วางคามัน
วางทับ จังหวะวางทับพอดีพี่น้องวางลงไป
ถ้าชนมันไม่เป็นนี่หรอกถ้าชนมันจะเกาะข้างคีบมันอันนึง
เก็บไปหลอดละตัวสองตัวพี่น้อง รวมๆกันไปได้เลยพ่อโลเองฮะ เก็บเล็กผสมหน่อยไป โอ้ท่านนะคะป่วนกลางย่อสิ
ดึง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  <laughs> เออ
กระมวลย่างพี่น้องไปแง่มันบ่โดดนะมันมีคำว่าพลาด
เว้นแต่ยอจะสั่นขนาดไหนแค่นั้น
มามามา ของแซ่บของแซ่บ ปลามีบ่รอบนี้มีบ่
ตูมเถอะเนาะ นั่น โอ้ยไปแปวใหญ่
โอ้ยไปแบบนี้พี่น้อง เห็นขาวๆนี่มันปลาแดง
หยอดึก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 เลย
เนี่ย
ไปเปรียบ
ไปแป๊บ ตีมตำแห้ง
ปลาแดงมันต้องดูดเถอะ มันดูดเด้อปลาแดง
ตีงบ่พี่น้อง
งานดีมาแล้ว
หนึ่งโตสองโต
สาม
สามโต
สี่ตัวนึง <laughs> เอ้ย
สี่ตัวพี่น้องรอนี่ปลาสอยครับ สอยหัวแข็ง ปลากระแยง มันโดนๆมาเทียพี่น้องปลาสอยหัวแข็งนะบ่คือปลากระแยง ปลาแยงกับมากอะ
มาเรื่อยแต่มาทีละตัว
มาเรื่อยๆครับแต่ว่ามันมาบ่หลาย
มาทีละตัวสองตัว
มาทีละตัวสองตัวครับตัวใหญ่ตัวน้อยขากันไปนะ ก็สอยหัวแข็งนี่ก็โดนๆมาเสียฮะ ดักไปจ่อไปเลยพี่น้อง อยู่เสียเพราะอยู่ตรงไหนเบิดเหมื่อยอยู่ครับมันสิ ดักเอาปลาแย่งครับ
อากาศไม่ร้อนด้วย
อากาศสบายสบาย
ที่มีไหลรวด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 
อากาศบ่ร้อน
มันสิเทลงมา
เดี๋ยวฝนสิตกยามใดเท่านั้นนะครับเนี่ย
<laughs> มันสิเทลงมายามไหนเลย
ปลาใหญ่คือสิบ่มีโดดนำเขาดอก เอ้าได้บักหอยมันครับพี่น้อง
โอ้โห ตัวบางใหญ่หนึ่งเลย
ได้บักหอยซ้ำครับผม เดี๋ยวผมก็จะจอบดักเอาเรื่อยๆพี่น้องดักเอาปลาแย่งนี่ครับอะไรจากโลครับมื้อนี้ ครับจังได๋ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อีกช่องหนึ่งของผมไปเด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลุ้นกันต่อครับว่าผมสิพาไปลุ้นคลองไหนพี่น้องครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ
โอ้ย